สวัสดีค่ะ หมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะน้องหมวยก็จัดเตรียมรถนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง Y Series ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มาแต่งหล่อในรุ่นของ Ford Everest ค่ะ สปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนั่นเองนะคะ กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ และพิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ คันนี้น้องหมวยจัดดอกเบี้ยพิเศษให้เลยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ติดให้เรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกับฟรีล้อแม็กไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบแต่งก็จัดไปเลยค่ะ ส่วนลดพิเศษนะคะถึง เจ็ดหมื่น บาทค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ ทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วค่ะ หรือว่า แอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมวยลี่ด้วยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่าเจ้าชุดแต่ง Y Series ใหม่ล่าสุดของเขามีอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ออปชั่นของตัว Everest Sport มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คือรุ่น Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ สีที่นำมาจัดรีวิวนะคะ จะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับฟรีชุดแต่งแบบนี้ให้หล่อๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะ คันนี้นะคะ Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ซิงเกิลเทอร์โบทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะคะ ซึ่งในรุ่นของ Everest นะคะที่บวกแพ็กเกจเสริมเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ เตือนกันชนด้านหน้าเตือนกันชนด้านท้ายกันช่วยตรวจจับคนเดินข้ามถนนการเบรกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ แล้วก็ Lane Keeping รักษารถให้อยู่ในช่องทางนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วย มีมุมองศา Bird Eye View นะคะ ตัวนี้ก็สามารถขับออฟโรดได้เลยนะคะ แบบเท่ๆนะคะ พร้อมกับชุดแต่งสไตล์ใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Y Series นะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่ น่าจับตามองมากๆนะคะ ก็คือโดดเด่น ไม่ซ้ำใครเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบชุดแต่งแบบนี้สามารถแคปหน้าจอแล้วก็แจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ มีติดตั้งทั้งในรุ่น Everest แล้วก็ในรุ่นของ Ranger นะคะ สามารถติดได้หมดเลยนะคะ สไตล์แบบนี้ มาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ไฟ C-Cam แอล อี ดี ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมีมาให้อยู่แล้ว ไฟตัดหมอกด้านล่างก็มีมาให้นะคะ ในรุ่นของ Everest Sport หก เอ ที บวกแพ็กเกจเสริมคันนี้นะคะ กล้องหน้ารถมีมาให้ค่ะนะคะ อ่ะมาดูกันชุดแต่งใกล้ๆกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ติดตั้งนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าของ Y Series ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นสีดำเซ็กซี่แบบนี้นะคะ ยาวมาถึงตัวไฟด้านหน้าเลยค่ะ และในส่วนของโลโก้ Ford นะคะเขาก็จะทำนูนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ ไม่จำเจเลยนะคะสำหรับชุดแต่งสไตล์นี้นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นสไตล์แบบใหม่นะคะ ที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวนะคะ คืออยู่บนท้องถนนเท่แน่นอนค่ะสำหรับกระจังหน้าสไตล์นี้นะคะ ในส่วนของกระจังหน้ายังตกแต่งมา พร้อมกับไฟสิวนะคะถึง สามจุดสี่ จุดเลยค่ะนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ ไฟสิว สาม สี่ จุดชอบติด สาม นะคะ เพราะว่าปกติกระจังหน้าทั่วไปเขาจะติดแค่ สาม แต่อันนี้มาถึง สี่ เพิ่มความสว่างให้กับตัวกระจังด้านหน้าไปอีกนะคะ ฝากระโปรงติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวอะคริลิกนะคะคำว่า E V E R E S T นะคะ Everest แบบนี้ติดมาให้อยู่แล้ว ในรุ่นของ Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ มาต่อที่ชุดแต่งด้านหน้าตัวรถด้านล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดครอบ Y ซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะคะ มีตัวอักษรคำว่า Y นะคะ แล้วเขาก็ทำการเว้นเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ใช้งานดีใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่บดบังตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวกล้องหน้ารถของเขาเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็ จะ เว้ามาให้ใช้งานได้จริง เว้าในส่วนของห่วงลากจูงสองห่วงให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่ออกแบบมาได้หล่อลงตัว แล้วก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ดูด้านหน้าสิคะ บึกบึนสมคำร่ำลือเลยนะคะ อ่ะ สำหรับด้านหน้าไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ซึ่ง ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำเงาเห็นไหมคะ โปร่งออกมานะคะ เพิ่มความ โปร่งความใหญ่ความบึกบึนให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบใส่ล้อแม็กล้อยางที่แบบมีขนาดใหญ่ มีขนาดกว้างกว่าเดิมนะคะ ตัวคิ้วซุ้มล้อนี้ก็จะรับกันได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆค่ะ ตัวคิ้วซุ้มล้อของเขานะคะ จะเชื่อมมากับตัวชุดกันชนด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ยาวมาถึงตรงนี้เลยค่ะนะคะ จะมีคำว่า Y นะคะ เพิ่มความ เฉี่ยวให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะคะ ในส่วนของชุดแต่ง ลายนี้นะคะ ล้ออันนี้ยังเป็นล้อเดิมอยู่นะคะ ใครที่ชอบแต่งล้อแบบ หล่อๆจริงๆ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ น้องหมวยก็มีลายแม็กหลายลาย แล้วก็มียางหลายยางนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าค่ะ ยางเดิมที่ให้มาในรุ่นของ Everest Sport นะคะ จะเป็นยาง Goodyear ค่ะ ขนาดหน้ายางนะคะจะอยู่ที่นี่เลย สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ล้อแม็กสีดำหล่อๆแบบนี้นะคะ ดิสเบรก ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นปีกนกคู่อิสระนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูด้านข้างตัวรถ กันบ้างนะคะ เวลาแต่งออกมาแล้วจะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ Everest Sport นะคะ จะมีตัวหนังสืออะคริลิก ติดมาให้นะคะคำว่าสปอร์ตตรงประตูคู่หน้าคนขับนะคะ แล้วก็บันไดข้างเขาจะเป็นบันไดสีดำล้วนนะคะ มีแถบกันลื่นให้ด้วย นี่ สังเกตว่าชุดแต่งเขาจะลากยาวมาถึง ตรง นี้เลยนะคะ นี่อันนี้ทั้งแถบเลยค่ะ เขาเรียกว่าสเกิร์ตได้ไหมคะ อันนี้ยาวมาถึงตรงนี้เลยเป็นชุดแต่งครอบนะคะ เพิ่มความเหลี่ยมสันให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดครอบเข้าไป นะคะ ติดออกมาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับ ตัวด้านข้างรถเข้าไปอีกนะคะ ในส่วนของหูกระจกเดิมๆของ Everest Sport นะคะ ก็จะเป็นหูกระจกสีดำปรับและพับไฟฟ้าในตัวบังคับควบคุมได้จากประตูฝั่งคนขับ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้เป็นมุมมองของ Bird Eye View นะคะ และใต้หูกระจกก็จะเป็นไฟส่องสว่างข้างตัวรถ เวลาเราเปิดประตูลงจากรถไฟตรงนี้ก็จะส่องสว่างนะคะทำให้เห็นพื้นได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ มือจับนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็น push start smart keyless ค่ะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องหยิบหาล้วงให้ยากเลย เพียงแค่สอดมือนะคะ เพื่อทำการปลดล็อกรถนะคะ แล้วเวลาล็อกรถเพียงแค่แตะตรงนี้ ก็ทำการล็อกรถได้อย่างง่าย ๆนะคะอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนนะคะ ของรุ่น Everest Sport จะเป็นสีดำติดกับตัวหลังคารถเลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับ ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงล่างของเอเวอเรสต์นะคะ ก็จะเป็นช่วงล่างแบบอ่าวัดลิงนะคะ ก็สมรรถนะในการทรงตัวไม่ต้องพูดถึงเนาะลูกค้าน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเอเวอเรสต์นะคะเขาสมรรถนะในการขับขี่ได้ดีเยี่ยมมากๆ มาดูกันในส่วนของชุดแต่งด้านหลังกันบ้างนะคะ อ่ะเริ่มจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะตัวนี้จะเป็นตัวบอกแพ็กเกจเสริมเนาะเตือนกันชนด้านท้ายค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ เวลาถอยจอดก็จะขึ้นโชว์แสดงผลบนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ เลยนะคะ แล้วก็ อ่ากล้องมองท้ายของเขานะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์มีมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ อันนี้จะขึ้นโซจะขึ้นโชว์บนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ เลยค่ะ ไฟ ท้ายนะคะ จะเป็นรูปแบบแบบ แอล อี ดี เอกลักษณ์เฉพาะ เอเวอเรสต์เราเลยนะคะ มีตัวหนังสือ เอเวอเรสต์ติดมาให้ด้วย แบบนี้ค่ะ พร้อมกับโลโก้ Ford แบบนี้นะคะสำหรับด้านบนนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ มีเสาอากาศมาให้เรียบร้อยนะ อันนี้ยังไม่ได้ติดนะคะ เดี๋ยวจะมีเสาอากาศติดให้เพิ่ม สปอยเลอร์อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็เพิ่มความ เฉี่ยวให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ชุดแต่งของตัว Y Series เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะว่าตัวท้ายเขาจะดูบึกบึนนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็นคาดกับตัวฝาท้าย เนี่ยค่ะประตูท้ายเลยนะคะสลักคำว่า Y เห็นไหมคะ เพิ่มความ ดุดันให้สำหรับด้านท้ายด้วยนะคะ ตัวนี้ถือว่า ติดออกมาได้หล่อแล้วก็ดูเท่มากๆ ดูกลมกลืนนะคะ ไม่โบ๊ะนะคะ นี่เป็นไงคะดูแบบ หล่อทั้งคันเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบอ่า เปิดตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ ตัวที่ติดมากับชุดแต่งเห็นไหมคะ จะขึ้นไปข้างบนนี่เนียนกริบ นะคะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างนะคะ ก็จะติดในส่วนของชุดกันชนด้านท้าย Y Series ใหม่ล่าสุดนะคะ มีการเว้นเซ็นเซอร์ เว้นไฟตัดหมอกด้านท้ายให้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นแนวออกแบบ เหลี่ยมคมสันมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นสีแบบ two-tone ด้วยเนาะ มันจะตัดกับสีตัวรถนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆ นี่เป็นไงคะ หล่อทุกมุมเลยนะคะ มีการเว้นเซ็นเซอร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเขานะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบ อ่า safety นะคะ คือหนีบเบามากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู อ่ะ ทำให้ดูยังไงมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ นี่ดูนะคะ ว่ามันหนีบ พอมันหนีบปุ๊บ นี่นี่ อันนี้คือหนีบไหล่หมวยนะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นเห็นไหมคะ เบาๆค่ะ ไม่เจ็บเลยนะคะ นะคะสำหรับด้านท้ายก็หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมข้างกันบ้างค่ะนะคะ ว่าจะ หล่อทุกมุมทุกจุดไหมนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ เป็นไงคะหล่อทุกมุมทุกจุดจริงๆเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถติดต่อน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ หรือ add ไลน์ คิว อาร์ code เข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะคะอ่ะเมื่อสักครู่นี้ลืมแนะนำในส่วนของตัว Blind Spot นะคะ เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ มันจะแจ้งเตือนนะคะ มีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้เป็นสีส้มๆนะคะ ให้รู้ว่า ระวังนะคะ จะมีมอไซค์แทรกมาจากทางด้านข้างตัวรถนั่นเองนะคะ ถ้าแทรกมาจากทางด้านซ้ายหูกระจกด้านซ้ายก็จะเตือนนะคะ ถ้าแทรกมาจากทางด้านขวาหูกระจกด้านขวาก็จะเตือนนั่นเองอ่ะมาชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับภายในตัวรถนะคะนี่ค่ะ ให้ดูมุมกว้างๆก่อนนะคะสำหรับด้านหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย เริ่มตั้งแต่ประตูคนขับเลยละกันนะคะ มีแผงปุ่มควบคุมนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะหูกระจกด้านข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าควบคุมได้จากตรงนี้เลยอย่างที่บอกนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ ตัว กระจกข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบออโต้คู่หน้านะคะคือกดทีเดียว ออโต้คู่หน้ากดทีเดียวนะคะ กระจกด้านข้างจะเอาลงอัตโนมัตินะคะ นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาเราจะเติมน้ำมันนะคะ เรากดแค่ตรงนี้ค่ะ กดล็อกนะคะแล้วให้เด็กปั๊มเนี่ยดันตรงถังน้ำมันได้เลยนะคะ เปิดใช้งานได้เลยเนาะตัวนี้ก็เป็นระบบ central lock ด้วย เวลาขับรถไปสักระยะหนึ่งตัวนี้จะล็อกอัตโนมัตินะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของพวงพวงพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเงี้ยองศาคมกริบมากๆ และใช้งานง่ายมากๆนะคะ เบามากๆ เดี๋ยวน้องหมวยจะลองขยับให้ดูก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยหมวยหมุนแค่มือเดียวนะคะ นี่มือเดียวจริง ๆ ค่ะ อีกมือนึงถือกล้องนะคะ คือเข้าองศาอะได้คมกริบไม่พอใช้งานง่าย ๆด้วยนะคะ หมุนแบบเบาๆเลยนะคะ เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายขับก็คือสบายมือมากนะคะ หมุนให้ตรงก่อน นี่แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราปิด on เดี๋ยวน้ำมันเขาหมด แล้วก็นี่เห็นไหมคะ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ถ้าเป็นตัวบวกแพ็กเกจเสริมเนี่ยจะมี Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่ขึ้นถึง สิบสอง นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้เลย หรือว่าตัวกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาก็จะขึ้นแสดงผลบนหน้าจอนี้นะคะ ด้านข้างก็จะมีกล่องเก็บสัมภาระนะคะ ตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยก็ด้านซ้ายพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะ มีปุ่ม Adaptive Cruise Control Lane Keeping แอล แอล เอ็ม เว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้า ควบคุมได้จากสายมือด้านพวงมาลัยเลยนะคะ ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน ส่วนด้านขวาจะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ตัวนี้ก็มีบวกลบนะคะ เปลี่ยนเกียร์สับเกียร์ได้มันๆเลยค่ะ Wireless Charger ใส่ชาร์จ Type C ยู เอส บี อยู่ในช่องนี้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ มีที่วางแก้ว สอง ใบนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าที่มาพร้อมกับ auto brake hold นั่นเองนะคะ แล้วก็ มีหลุมใส่เหรียญหรือว่าใส่กุญแจแบบนี้ก็ได้นะคะ มีระบบ parking นะคะ แล้วก็ i stop start นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ ที่เป็นรูปใบไม้อะไรแบบนี้นะคะ เลือกโหมดการขับขี่ได้จากตรงนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะแปดทิศทางคู่หน้านะคะ เบาะก็จะดีไซน์ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวฉีกถุงให้ดู ไม่เห็นไหมคะ จะมีปักคำว่าสปอร์ตแบบนี้ด้วยนะคะ มองเห็นมันไหมเอ่ยนี่แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ไม่อยากจะแกะเนาะ เพราะว่าให้ลูกค้าได้แบบสไตล์นี้ไปเลยนะคะอ่ะแถวนี้ไปแล้วต่อไปมาแถวสองกันบ้าง แถวสองนะคะ ก็มีความกว้างขวางแล้วก็มีการปรับอุณหภูมิแอร์อยู่ตรงด้านหลังด้วยมีสายชาร์จ Type C ยู เอส บี นะคะอำนวยความสะดวกทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเลยนะคะ ภายในก็กว้างขวางโปร่งนั่งโล่งสบายมากๆค่ะเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขาจะแบ่งโซนนะคะ เป็น หกสิบ สี่สิบ นะคะ ก็คือเวลาเราขึ้นท้ายอ่าท้ายแถวแถวสามเนาะแล้วก็แค่จะมีสลักอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บอ่าแล้วเราก็ดันนี่ประมาณนี้เลยค่ะ ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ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 ขึ้นไปแถวสามได้นะคะ เขาจะแบ่งโซนเป็นหกสิบ สี่สิบนะคะ เวลาเราไม่ใช้เนาะเราก็ดันตรงนี้กลับไปที่เดิม แค่นี้ง่ายๆค่ะ มีที่พักแขนโซนกลางให้ด้วยนะคะ ดึงออกมาก็จะมีที่วางแก้วสองใบนะคะหลายคนถามถึงเพดานด้านบน เพดานด้านบนของตัวรุ่น Everest Sport จะเป็นสีสีนี้เลย <laughs> นะคะ แอร์จะอยู่ด้านบนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแถวสามกันนิดหน่อยเมื่อสักครู่นี้น่าจะเห็นไปแล้วแหละนะคะ แถวสามนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นแบบปรับมือนะคะ แบ่งโซนเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะคะ เวลาพับก็จะพับราบไปกับตัวแถวด้านหน้าเลยนะคะ เวลาบรรทุกของหรือว่าใช้แบบขนของอะไรเงี้ยมันก็จะขนของได้มากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะอ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ ตอนนี้เขาจัดแคมเปญนะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปรับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับฟรีชุดแต่งให้เลยค่ะ หรือท่านใดนะคะ เน้นเป็นส่วนลดก็จะมีส่วนลดให้นะคะสำหรับสีคันดำนะคะ ลดไปเลยถึง เจ็ดหมื่น บาทนะคะ หรือใครใครที่เน้นเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็เอาส่วนลดนี้ไปช่วยซับดอกเบี้ยให้ได้นะคะ หรือว่าต้องการเอาส่วนลดนี้นะคะ มาซับดาวก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ